I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky.
สวัสดีครับชาว TURUNMUTHU ทุกคนกลับมาพบกันนะครับกับคลิป Honda CRV เปรียบเทียบระหว่างตัว Hybrid กับตัว หนึ่งจุดห้า Turbo เจ็ดที่นั่งนะครับกันต่อภาคสองนะครับผม ก่อนไปติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเอาละครับทุกคนมาชมนะครับอันนี้ที่ทุกคนเห็นคือห้องภาพของตัว หนึ่งจุดห้า Turbo เจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับห้องเครื่องนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับเติมน้ำมันได้ อี แปดสิบห้า ครับ อี ยี่สิบ อี สิบ แล้วก็ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับเบนซินนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมอัตราการบริโภคน้ำมันก็จะประหยัดน้ำมันน้อยกว่าตัวไฮบริดแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองนี่เห็นชัดเจนนะครับส่วนทางไกลก็ กินกว่ากันนิดหน่อยนะครับ เอามาดูนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้ก็จะมีเรื่องของกระปุกฉีดน้ำนะครับและในเรื่องของ น้ำยาหม้อน้ำนะครับอยู่ทางฝั่งนี้นะครับทุกคน เครื่องยนต์ก็จะมีด้วยเทอร์โบนะครับ ให้ดูความแตกต่างระหว่างห้องเครื่องของสองรุ่นนะครับส่วนอันนี้เป็นทางเข้าของหม้อกรองอากาศนะครับที่จะเข้าไปสู่เครื่องยนต์นะครับผม แบตเตอรี่นะครับส่วนของลูกแบตเตอรี่ ตามด้วยกล่องฟิวส์นะครับ แล้วก็เป็น อี ซี ยู ควบคุมเครื่องยนต์นั่นเองนะครับในมุมมองนี้นะฮะทุกคน รายละเอียดนะครับ ทีนี้เรามาดูของตัวไฮบริดกันบ้างนะครับห้องเครื่องยนต์ของไฮบริดความแตกต่างของมันที่เราเปรียบเทียบให้ดูนั้นมีอะไรดูนะครับเปิดฝากระโปรงมามีโช้คอัพให้ทั้งสองรุ่นอยู่แล้วพร้อมกับตัวนี้ที่เห็นคืออะไรครับคือตัวดักอากาศดักอากาศให้ลมเข้าหม้อกรองครับเวลาปิดฝากระโปรงลงมามันจะพอดีกับช่องอากาศด้านล่างตัวนี้ครับเห็นไหมฮะซึ่งตัว หนึ่งจุดห้า Turbo และตัวไฮบริดหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ มาดูต่อนะครับในเรื่องของห้องเครื่อง ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงเลยแล้วกันนะครับการจัดวางเครื่องยนต์แม้กระทั่งบล็อกเครื่องนะครับหรือว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแตกต่างกันชัดเจนอย่างที่ให้เปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับแบบเรียวๆนะครับอันนี้ระบบควบคุมระบบน้ำมันเบรก เอ บี เอส นะครับที่เห็นอยู่พร้อมกับสายไฟแรงสูงของระบบไฮบริดสีส้มนะครับ ส่วนถังพักน้ำนะครับหม้อน้ำนะครับก็ยังเป็นวางจุดเดียวกันตำแหน่งเดียวกันนะครับ พร้อมด้วยท่อน้ำยาแอร์นะฮะตัวนี้ ส่วนระบบเบรกของสองรุ่นไม่เหมือนกันนะครับดูได้เลยนะครับมันมีความแตกต่างกันชัดเจนนะฮะ อันนี้เป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ พร้อมหม้อลมแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ส่วนเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเขาวางท่อไอเสียออกด้านหน้าเครื่องนะครับส่วนด้านหลังเป็นท่อ ไอ ดี นะฮะส่วนตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบถ้าทุกคนเห็นนั้นมันจะวางเทอร์โบอยู่ด้านหน้าเครื่องเห็นไหมครับ ลองดูเปรียบเทียบนะย้อนไปดูได้นะครับถ้าใครสงสัย ก็ตัดสินใจเลือกครับระหว่างไฮบริดกับเทอร์โบความแตกต่างถ้าดูได้ดูสอง อี พี นี้แล้วทุกคนจะ get ละอ๋อเลยว่าเอ้ยมันต่างกันเท่านี้และเพิ่มเงินไปเท่านี้มันคุ้มไหมหรือว่ามันถูกใจอุปกรณ์ที่ได้มาไหมมารับชมกันเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอฝากช่อง TURUNMUTHU เลยนะครับ นี่ครับทางเข้าของช่องลมนะครับเพื่อไปสู่หม้อกรองอากาศของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับช่องนี้ตามด้วยแบตนะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตัวแบตอยู่ต่างกับตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบอย่างเห็นได้ชัดนะครับพร้อมกับ อี ซี ยู เครื่องยนต์ เห็นไหมครับแล้วก็กล่องฟิวส์ เห็นไหมฮะในตำแหน่งของแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบกลับกลายเป็นวางตัวระบบกระปุกน้ำเรื่องความร้อนของเครื่องยนต์นะครับเห็นไหมฮะ พร้อมกับสายไฟนะครับในเรื่องของระบบไฮบริดที่เป็นสายสีส้มนะครับ โดยรวมแล้วในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวไฮบริดจะดูเต็มและแน่นกว่านะทุกคนอ่ะเรามาดูภายในกันต่อนะครับอันนี้เป็นภายในของตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับตัวพวงมาลัยนี่หนังสัมผัสเป็นหนังสัมผัสเดียวกับตัว หนึ่ง ตัวไฮบริดนะครับไม่แตกต่างเลยจริงๆสัมผัสแล้วนะครับ ส่วนสวิตช์ควบคุมพวงมาลัยนะครับด้านซ้ายเป็นควบคุมเครื่องเสียงและระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ส่วนในด้านขวานะครับเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแล้วก็ระบบ safety sense ต่างๆนะครับของระบบตัวรถนะครับ เรายังอยู่กับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบอยู่นะครับอย่าสับสนนะครับตัวนี้พร้อมด้วย Paddle Shift นะครับบวกลบนะครับมีให้ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับมีระบบออโต้แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับไฟตัดหมอกหน้าแต่ไฟตัดหมอกหลังไม่มีนะครับจะอยู่ในรุ่นไฮบริดนะครับ ยังมาพร้อมกับปุ่ม off ไฟหน้าได้ด้วยนะทุกคน ด้านซ้ายครับเป็นระบบปัดน้ำฝนนะ ระบบปัดน้ำฝนเนี่ยมีแบบออโต้ให้ด้วย แล้วก็มีปรับตามความเร็วรถที่คุณตั้งระดับไว้ต่ำกว่าออโต้นะครับ มันจะปรับให้อัตโนมัติ พร้อมกับระบบปัดน้ำฝนหลังแบบหน่วงเวลาด้วยนะ อ่า หน่วงเวลาด้วย แล้วก็ระบบปัดต่อเนื่อง และก็ระบบฉีดน้ำด้วยเนี่ยครับ และที่สำคัญตัวนี้นะบอกเลยทั้งไฮบริดทั้ง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ ถ้าคุณเปิดน้ำฝนออโต้ไว้นะ แล้วเปิดออโต้ไว้นะ ถ้าคุณเข้าเกียร์ถอยหลังนะ ปัดน้ำฝนหลังทำงานให้ด้วย เออ ผมจะบอกเคล็ดลับให้ตัวนี้มีด้วยฟังก์ชันนี้ เนี่ย โอเค เนี่ย อันนี้ก็คุณก็ไล่ปัดระดับลงไปเลยนะครับ ตามระดับสูงต่ำนะครับ ลงไปเรื่อยๆระดับความเร็วของปัดน้ำฝนมันจะค่อยๆทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเปิดน้ำฝนออโต้ไว้เข้าเกียร์ถอยหลังระบบทำงานให้ด้วยนะครับ เรามาดูในเรื่องของไฮบริดกัน อ่า ภายในต่างกันไหมมาดูซิ ทุกคนดูเลยนะครับ อ่า พวงมาลัยนะครับ นี่เขามานั่งแล้ว ฟืบ สวมเข้าไปปั๊บ อ่า อันดับแรกเลยผิวสัมผัสเหมือนกันทุกประการขอบอก เนี่ย เหมือนกัน ลื่น นุ่ม เนียน แล้วก็ละเอียด อ่า เหมือนกันเลย หนังที่จะให้ให้จับพวงมาลัยนะครับ ฝั่งซ้ายเหมือนกัน เหมือนไหมเหมือนกับตัว หนึ่งจุดห้า เลย ก็คือระบบควบคุมเครื่องเสียงและระบบสั่งงานด้วยเสียง วงพวงมาลัยแทบไม่แตกต่างนะเห็นไหม อาจจะมีเป็นโนแบ็กมาตกแต่งแทนที่มันแตกต่างอยู่ แล้วก็ในส่วนฝั่งขวานะครับ ก็ระบบควบคุมอัตโนมัติพร้อมกับระบบ Safety Sense ที่ใช้ควบคุมนะครับ มาดูกันว่ามี Paddle Shift ไหมทุกคนว่าไหมมีเห็นไหม มี Paddle Shift ด้วยเห็นไหมครับ มีทั้งสองรุ่นเลยเห็นไหมครับ บวกลบกันที่พวงมาลัย เปลี่ยนเกียร์แค่กระดิกปลายนิ้วเท่านั้นนะครับทุกคน เห็นไหมครับ อันนี้ก็ลดเกียร์ลง อ่า ระบบปัดน้ำฝนนะครับ เหมือนกันอีกเช่นเดิมนะครับ ก็คือมีระบบออโต้ให้ ปัดน้ำฝนหลังให้เป็นแบบหน่วงเวลาให้ครบทุกเซตนะครับ พร้อมกับเข้าเกียร์ถอยหลังถ้าเปิดออโต้ไว้ ระบบปัดน้ำฝนหลังจะทำงานให้อัตโนมัติด้วยเมื่อคุณเข้าเกียร์ถอยหลัง โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งสั่งเปิดที่ปัดน้ำฝนหลังเลย โอ้โห เป็นไง เจ๋งป่ะ ส่วนฝั่งขวานะครับ ระบบปรับไฟหน้าแตกต่างกันตรงไหนไหมทุกคนเล่นเกมจับผิดกัน ต่างกันที่ไฟตัดหมอกหลังอย่างเดียว ทุกคนดูนะ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ เห็นไหมครับเนี่ยไฟตัดหมอกหลัง ไฟตัดหมอกหลังคือคุณต้องเปิดไฟตัดหมอกหน้าก่อนนะครับ ไฟหรี่ แล้วไฟตัดหมอกหน้า แล้วเปิดไฟตัดหมอกหลังถึงจะทำงาน อยู่ดีๆคุณจะเปิดไฟตัดหมอกหลังเลยไม่ติดนะครับ แล้วมันจะดับให้ทุกครั้งที่คุณดับเครื่อง ปิดอัตโนมัติ มันไม่ใช่ปุ่มเปิดค้าง มันเป็นแค่ปุ่มดันไปแล้วมันจะดีดกลับนะครับ เอาละ มาดูกันต่อในเรื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ มาดูจอกัน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ อย่าสับสนแล้วนะ อันนี้เป็นมาตรวัดดิจิตอลของตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ มาดูซิว่ามันมีความแตกต่างไหม ถ้าคุณจะเลือกสองรุ่นนี้มันต่างกันตรงไหนมาดู มันก็จะบอกในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะมีสัญลักษณ์กระพริบที่ตัวรถมาให้ด้วย อ่า เห็นไหมครับ พอกดไฟเลี้ยวซ้าย Lane Watch ทำงาน นี่ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ Lane Watch มาด้วยอ่า นี่เปิดไฟเลี้ยวให้ดูเลยครับ Lane Watch ก็จะติดแค่คุณโยกไฟเลี้ยวไว้ เห็นไหมครับ เอาละครับมาดูตัวไฮบริด เปิดมาเป็นยังไงเหมือนกันไหมดูทุกคนเหมือนปะล่ะ เหมือนหรือไม่เหมือนไม่เหมือนนะครับเห็นไหม เห็นป่ะมันต่างกันตรงไหน ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับกระทั่งมาตรวัดความเร็วแล้วก็ในเรื่องของวัดรอบเห็นไหมครับมันเป็นระบบ Full Digital Hybrid ของเขานั่นเองนะฮะ ส่วนในการเปิดไฟเลี้ยวไฟท้ายยังแสดงที่ตัวรถให้เห็นเหมือนเดิมนะครับ และก็ตัวนี้แจ้งตำแหน่งของผู้นั่งด้วยนะเห็นไหมผมนั่งอยู่ฝั่งผู้ขับเนี่ยมันแจ้งเลยสีแดงๆจุดกลมๆเห็นไหมในตัวไฮบริดนะ ว่ามีผู้โดยสารนั่งอยู่นี่กี่คนนะพร้อมกับ Head Up Display ด้านหน้าเห็นปะครับบอกความเร็วพร้อมกับระบบระบบนำทาง Navigator ด้วยสีขาวๆเนี่ยเห็นไหมเวลาคุณสตาร์ทในตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ไม่มีนะนี่คือความแตกต่างที่คุณจะรู้ อ่าคุณซื้อตัวนี้ไม่ได้ตัวนั้นคุณซื้อตัวนั้นไม่ได้ตัวนี้อ่าดูครับมาดูระบบ แอร์นะครับของ หนึ่งจุดห้า Turbo นะทุกคน ช่องกลางเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างการปรับขึ้นลงซ้ายขวาต่างๆนานาเอยนี่เหมือนกันนะครับทั้งสองรุ่นไฮบริดแล้วก็ หนึ่งจุดห้า Turbo แต่มันมีความต่าง เล่นเกมจับผิดอ่าทุกคนรู้ไหมมันต่างที่อะไรเดี๋ยวมาดูในคลิปต่อกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ ติดตามรับชมกันให้จบคลิปนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าถ้าคุณสนใจ ซี อาร์ วี แล้วคุณจะรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะนี่ อันนี้คือปรับปรับอุณหภูมิแบบแยกซ้ายขวา ปรับได้ต่ำสุด สิบแปด นะครับสูงสุด สามสิบเอ่อ สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เป็นไฮคือลมร้อนเลย เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ ดูคลิปแอร์ให้จบกันก่อนนะครับอ่านี่ครับ ซ้ายปรับต่ำสุดขวาปรับสูงสุดนะครับคือเรียกว่าแยกฝั่งปรับอุณหภูมินะครับ ไล่ฝ้ามีมาครบนะครับปรับทิศทางลมมีมาให้นะฮะ นี่เห็นไหมครับ ปรับได้ทิศทางลมเป็นเรื่องปกติครับปรับได้ทุกรุ่นอยู่แล้วตัวนี้แต่ว่ามันเป็นแบบแบบระบบดิจิตอลนะฮะ ปุ่มปิดนะครับก็กดทีเดียวปิดเลยแอร์ครับ ปิดกับเปิดปุ่มเดียวกันนะ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มเรื่องของเอ่อความเร็วพัดลมนะครับ คุณอยากได้เบอร์อะไรถ้าคุณไม่อยากได้ออโต้คุณปรับตรงปุ่มกลาง ไล่ลงมานะครับที่ชาร์จแบตแบบ wireless ไร้สายนะครับ พร้อมกับ Type A Type C แล้วก็ช่องชาร์จไฟ ตัวนี้เรายังอยู่กับ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับอย่าสับสนรุ่นนะฮะ ไล่ลงมานะครับ จากคันเกียร์ก็จะมีระบบควบคุมลงความเร็วลาดชันให้ แล้วก็เบรกมือออโต้นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับออโต้โฮให้นะ แล้วก็โหมด Econ ครับ โหมดประหยัดน้ำมันนั่นเองนะฮะ กดปุ่มนี้ก็ระบบแอร์จะทำงานเย็นน้อยลง รอบเครื่องจะต่ำลง ทำให้เกิดการประหยัดน้ำมันนะครับ Honda เขาเคลมไว้ว่าอย่างนั้นนะ ถ้าคุณไม่ใช้โหมด Eco นะครับ Econ เนี่ย มันก็จะให้อัตราเร่งที่เร็ว แอร์ก็เย็นเชียบนะครับ การบิดเกียร์นะครับ เกียร์หุ้มหนังนี่กดตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ อ่า บีบเข้าไปปึ๊บนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงเกียร์เกียร์ลงมา นี่ครับ เลื่อนลงมาตรงๆเลยครับ ไม่มีขั้นบันไดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ตรงๆอย่างเดียวเลยฮะ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงก็ paddle shift ที่พวงมาลัยเลยครับ สาม สอง หนึ่ง ก็ว่าไปนะฮะ ถัดมานะครับเป็นที่วางแก้วนะ ที่วางแก้ว พร้อมกับกล่องเก็บของนะครับ ก็มีเรียกว่าความจุก็ลึกพอสมควรนะ แล้วก็มีถาดด้านบนให้ด้วย ถาดด้านบนเนี่ยเอาไว้ใส่ของนะฮะ สามารถยกออกขึ้นมาได้นะครับ เอาละครับ มาดูความแตกต่างของรุ่นไฮบริดนะครับ เราข้ามมาที่ไฮบริดนะครับ ไฮบริดเนี่ยมันจะต่างกันที่ระบบนำทางที่มีมาในเครื่องเลยนะฮะ เห็นไหมครับ มี navigator มาในเครื่องเลย แต่ว่าตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบไม่มีนะครับ แล้วก็ต่างกันตรงไหนอีกรู้ไหมครับ ระบบโทรศัพท์นี่เหมือนเดิม บลูทูธมีให้เหมือนกันนะฮะ ต่างกันตรงไหนครับ ทุกคนรู้ไหมอ่า ไม่รู้มาดูต่อครับ อย่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ รับชมกันต่อเนื่องนะครับ แล้วคุณจะรู้นะครับว่ามันต่างตรงไหนนะฮะ นี่ครับ ต่างที่ระบบไฮบริด หน้าจอนี้จะแสดงระบบของไฮบริดการขับเคลื่อนเครื่องยนต์และแบตเตอรี่นะครับผม ส่วนอัตราสิ้นเปลืองยังไงมีเหมือนกันหมดนะฮะ ถัดมานะครับ มาดูในเรื่องของระบบแอร์ มันมีความแตกต่างกันตรงไหนนี่ มันมีความแตกต่างกันตรงไหน จะบอกให้เลย นี่คือซ้ายกับขวาปรับแยกอุณหภูมิได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นปุ่มที่มันแตกต่างแล้วก็สัญลักษณ์แตกต่างแล้วก็มันแตกต่างจาก หนึ่งจุดห้า ขึ้นมาไหม ทุกคนสังเกตเห็นไหมอ่า ผมปรับให้ดูนะครับ ต่ำสุดกับสูงสุดไปเหมือนกันกับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบใช่ไหม แต่ข้างๆคำว่า low คุณเห็นอะไรไหม นี่สัญลักษณ์อะไรครับ Ionizer อ่า มีให้ระบบฟอกอากาศนั่นเอง ตัวไฮบริดมีระบบฟอกอากาศให้ครับ ส่วนระบบแอร์ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ ปรับทิศทางลมเลยเอ่ย แต่มีฟอกอากาศมาอีกหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนกันครับ โอเค เห็นไงครับ เห็นความแตกต่างกันชัดเจนนะฮะ ปิดปุ่มเดียวกันครับ พัดลมแอร์ปุ่มกลางเหมือนกันทุกอย่างนะครับช่องแอร์ก็ไม่มีอะไรแตกต่างครับ อย่างเหมือนกัน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบทุกอย่าง กระทั่งไฟขอทางก็เหมือนกันนะฮะ ถัดลงมาครับก็เป็นช่องชาร์จแบต wireless แบบไร้สายนั่นเองแล้วก็ Type A Type C นะครับ แล้วก็ชาร์จแบบ ปลั๊กกลมนะฮะ ไล่ลงมาคันเกียร์ไม่เหมือนกันเห็นป่ะสังเกตไหมไม่เหมือนกันมันมีตัวเนี้ยเป็นตัวปรับโหมดการขับขี่ครับตัวไฮบริดอ่า มันไม่ใช่ Econ เหมือนตัวหนึ่งจุดห้าเทอร์โบแล้วนะต่างกันตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะนี่พอเราปรับโหมดใช่ครับไมล์ดิจิตอลก็จะเปลี่ยนสีตามหน้าจอไปด้วยเห็นไหมเนี่ย ปรับไปเรื่อยๆมีอยู่สามโหมด เห็นไหมครับ เฉดสีสปอร์ตก็จะสีแดงเห็นไหมฮะ อัตราเร่งก็จะรวดเร็วทันใจกินน้ำมันเพิ่มขึ้นอ่าต่อมาเป็นควบคุมลงทางลาดชันแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮนะฮะ ส่วนคันเกียร์หุ้มหนังนะครับเหมือนกัน นี่เหมือนกันทุกอย่างเปลี่ยนเกียร์ก็กดตรงนี้เหมือนกันกดนะครับปุ๊บแล้วคุณก็ผลักเกียร์ลงมาตรงๆนะครับเปลี่ยนเกียร์ก็ paddle shift ที่พวงมาลัยนั่นเองนะฮะที่วางแก้วเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนคอนโซลกลางเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ รีโมทก็เหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนหน้าตานะครับได้เหมือนกันทั้งสองรุ่น ของโซนกลางก็เปิดมาครับอ่าเหมือนกันเห็นไหม อ่านี่ถ่ายยกขึ้นมาได้นะยกไปทิ้งได้เผื่อน้ำหกอะไรเงี้ยฮะ นะครับมาดูในเรื่องของเบาะนั่งด้านหลังของ หนึ่งจุดห้า Turbo นะฮะความแตกต่างของเรา ดูเผินๆนี่แทบเหมือนกันนะมีที่พักแขนให้ตรงกลางนะครับ ตัวเบาะปรับเอนได้เหมือนกันทั้งสองรุ่น มีหัวหมอนให้นะครับปรับสูงต่างได้ทั้งสามใบนะครับ ประตูเปิดได้เก้าสิบองศานะกว้างทั้งสองรุ่นเลยอะ ถ่ายให้ดูนะครับกว้างจริงๆไหมเก้าสิบองศา มาดูเรื่องไฮบริดครับไฮบริดก็เหมือนกันเห็นไหมที่ผมถ่ายไฮบริดนะความแตกต่างแต่ตัวไฮบริดบอกเลยว่าเบาะจะเอนได้มากกว่าตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบประตูเปิดได้เก้าสิบองศาเท่ากันแต่องศาเอนของ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบจะน้อยกว่าตัวไฮบริดนะครับนี่คือเอนสุดให้ดูละ เอาละครับกลับมา หนึ่งจุดห้า เทอร์โบกันต่อเวลาพับเบาะต่างกันตรงไหนมาดูนะครับ นี่ง้างตรงนี้ขึ้นมานะง้างตรงนี้ขึ้นมาแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม นี่พับนี่ลงพับนี่ขึ้นมามันจะไม่พับนะถ้าพับคือพับเอนนอนแต่ถ้าคนขึ้นจะอีกแบบนึงนะ นี่เป็นไง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเวลาขึ้นคือมันเอียงขึ้นอย่างนี้นะทุกคนเออเรียกว่าดีไหม เรียกว่าดีหรือมันแย่กว่าตัวเก่าหรือมันดีกว่าตัวเก่าอ่าลองไปดูกันดูเอาถ้าถ้าจะขึ้นแถวสามคือจับตรงนี้ด้านข้างแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นไปอึ๊บเนี่ยครับอึ๊บขึ้นไปอ่าแก่หน่อยเขาถ้ามีอายุมากหน่อยแก่หน่อยก็ ใช้แรงดันขึ้นมาหน่อยครับอ่าผลักตัวเองขึ้นไปจากมือจับด้านนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ออกแบบเบาะการขึ้นแตกต่างจากเจนเจนเก่าๆนะอ่าแล้วจะเอาลงทำยังไงผลักครับ ผลักกลับเห็นไหมลงล็อกคลิกอ่า ง่ายไหม อ่ามาดูตัวไฮบริดกันบ้างว่าพับเบาะขึ้นเป็นยังไงพับเบาะเอาของอ่ะ นี่ประตูชอบอย่างหนึ่งจริงๆนะทุกคนมันเปิดเก้าสิบองศามันกว้างจริงๆอ่ะมันเข้าง่ายอ่ะ แบบกลางเต็มที่เลยอ่ะ นี่ตัวเบาะของไฮบริดนะครับ จับตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมขนาดตัวของปรับยังไม่เหมือนกันเลยตัวปรับแต่อยู่ใกล้เคียงกันโยกครับ นี่อย่างนี้นะพับเบาะพับระวังหนีบนิ้วนะ นี่พับลงมาหนีบนิ้วนะผมเกือบโดนอ่ะ นี่เป็นไงพับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นผลักกลับคลิกจบอ่าแล้วก็จะเอนนอนก็ปรับข้างล่างเหมือนกันแค่นั้นเอง ตัวไฮบริดไม่มีฟังก์ชันอะไรมากมายไม่เหมือนกับตัวเจ็ดที่นั่งนะครับเพราะว่าการปรับแค่พับขนของเท่านั้นนะฮะ อ่ะชวบกันมาต่อดีกว่ามาดูในเรื่องของการพับเบาะแถวหลังลงแล้วตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเนี่ยประมาณนี้ครับการขนของเห็นไหม หนึ่งจุดห้า เทอร์โบมันจะมีถาดตรงนี้ยกให้ด้วยนะไม่เหมือนกับตัวไฮบริดนะแตกต่างนะ เขาทำถาดตัวเนี้ยไม้อัดตัวเนี้ยให้มันเสมอกับเบาะแถวที่สามเพื่อขนของมันจะได้เรียบเป็นชิ้นเดียวกันทุกคน อ่าถ้าคุณเอาออกเนี่ยมันจะเกิดสูงต่ำถ้าคุณวางของเนี่ยมันจะเกิดวางยาวๆมันจะกระดกเห็นไหมหรือถ้าคุณวางแค่เนี้ยคุณไม่วางบนเบาะมันก็โอเคแหละ อ่ะเปิดดูข้างล่างมีลายยางอะไหล่ครับแตกต่างกันที่ไหนนี่ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเป็นยางอะไหล่นะพร้อมแม่แรง เออยางรั่วก็แค่ยกมาเปลี่ยนเลย เออจริงๆของดีๆมันน่าจะอยู่ในตัวไฮบริดตัวท็อปไหม ดันให้ยางอะไหล่มาอยู่ในตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบแล้ว ตัวไฮบริดเป็นอะไรรู้ไหมเป็นที่เติมลมยาง ปะยางรั่วเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะดูนี่ก็แปลกดีเนาะ เออ นี่เวลาปิดก็ปิดลงมาครับอ่าปิดเสร็จเป็นกำมะหยี่นะกำมะหยี่บุพรมนี่ แล้วก็เอานี่สอดเข้าไปครับ การเก็บนะดูดูทุกคนดู ถ้าเอียงเอียงมันจะไม่เข้านะทุกคนดูให้ดี นี่ทำอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าผ่านนะครับมาดูในเรื่องของตัวไฮบริดกันเวลาพับเบาะหลังแล้วเป็นยังไง นี่ยาวอย่างนี้ไหมเขาไม่ยกระดับให้เสมอนะเขาทำเป็นที่แบบเนี้ยเสริมๆขึ้นไปเอียงๆเหมือนเหมือนขึ้นลูกระนาดเห็นไหมเนี่ย ไม่เรียบนะเห็นไหม นี่มาดูตอนนี้พับเบาะตั้งขึ้นนะ ตัวอ่าไฮบริดเนี่ยมันมีรางเลื่อนเลยนะทุกคนเบาะนี่มีรางเลื่อนเลยนะ เหมือนกับตัวเจ็ดที่นั่งเลยเออเลื่อนได้เห็นป่ะถ้าเลื่อนเดินหน้ามันจะเป็นหลุมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นหลุมหลุมแบบของหล่นหรือใส่อะไรลงไปเนี่ยได้เลย เห็นป่ะเป็นหลุมเขาจะทำตรงนี้เป็นข้างหลังเป็นที่วางแบตมั้งน่าจะใช่นะ เนี่ยนะครับตัวนี้เป็นที่เกี่ยวเวลาสัมภาระนะครับ ในเรื่องของพวกตะข่ายต่างๆนะฮะ นี่เปิดดูทุกคนดูยางอะไหล่ไม่มีนะหายไปเห็นป่ะเป็นชุดเติมลมกับชุดปะยางรั่วเออแปลกดีเนอะ เออให้สลับกันนะแทนที่แบบไม่รู้อะไรมันแพงกว่ากันนั่นระหว่างยางอะไหล่กับชุดเติมลมเนี่ย ด้านข้างนะครับก็มีตะขอไว้เกี่ยวพวกเกี่ยวของหรือว่าอะไรที่แบบจะไว้ล็อกกับพวกตะข่ายที่เขามีให้นะฮะตัวนี้ มากับช่องชาร์จไฟนะครับด้านหลัง และไฟด้านหลังมีสองฝั่งนะเป็น แอล อี ดี ด้วยตัวนี้เป็นที่ใส่ไอ้เรียกว่าที่บังแดดที่บังอาบังตาครับทุกคนเวลาลูดมาฮะสำหรับรถห้าที่นั่งมีฮะ นี่ด้านล่างเห็นไหมครับมีลำโพง center ของ Bose ด้วย เห็นไหมครับตัวนี้ที่เกี่ยวของนะเกี่ยวพวกอะไรพวกถุงอะไรต่างๆที่เราจะเกี่ยวนั่นแหละก็ว่าไป นี่ตัวนี้ตัวที่ปิดแผงปิดบังบังสัมภาระนะครับไม่ให้ใครเห็นเวลาเราเอาของไว้ข้างหลังเนี่ยฮะ เห็นความต่างกันชัดเจนไหมผมเทียบไปดูอย่างเงี้ยใครอยากซื้อสองรุ่นนี้สงสัยเนี่ยไม่ต้องดูเลยมากถ้าคุณไปดู option เสร็จคุณดูอย่างเงี้ยต่างกันแค่ตรงเนี้ย อีกส่วนนึงครับที่มันต่างกันก็คือหลังคานะครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบมี panoramic เหมือนกันทุกอย่างนะเหมือนกันแต่ต่างตรงไหนรู้ไหมต่างกันที่สีหลังคากำมะหยี่ด้านบนถ้า หนึ่งจุดห้า จะเป็นสีออกขาวๆนวลๆครีมๆมันอ่อนเห็นไหมเนี่ยอย่างสีผมให้ดูเลย ถ้าเป็นไฮบริดจะเป็นหลังคาสีดำให้อารมณ์สปอร์ตให้อารมณ์แบบแนวแบบสปอร์ตหรูอันนี้ให้อารมณ์แบบ luxury premium นะ เห็นไหมครับหลังคาของตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเจ็ดที่นั่ง panoramic เหมือนกันอะไรเหมือนกันทุกอย่างม่านไฟฟ้าเหมือนกันทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะปิดม่านไฟฟ้าให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นม่านไฟฟ้าจริงๆเห็นไหมครับม่านไฟฟ้าเหมือนกันเห็นไหมไม่ใช่แบบมือดึงไปดึงมาด้วย เออ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบให้นะครับเท่ากับตัวไฮบริดเลย มาดูครับตัวไฮบริดนะทุกคนนี่กระจกตัดแสงอัตโนมัติด้านล่างเห็นไหมครับปุ่มเปิดปิดตัวตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้ด้วย พร้อมกับไฟส่องแผนที่นะนี่เหมือนกัน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบแต่สีบนเพดานคนละสีนะ เนี่ยเห็นไหมมันออกโทนดำอารมณ์ขรึม เขาเรียกสปอร์ตหรูนะฮะ นี่กล่องเก็บแว่นตามีให้การเหมือนกันหมดต่างกันที่สีของพลาสติกที่ใส่แค่นั้นเองครับสีครีมกับสีดำ luxury กับสปอร์ตหรูต่างกันแค่นี้ดูนะครับเห็นไหมครับ หลังคาหุ้มกำมะหยี่สีดำครับโทนดำหมดเลยเป็นไง ดูแบบหรูไหม หรูสปอร์ตอารมณ์แบบ นะ ส่วนหลังคาครับม่านไฟฟ้าเหมือนกันเห็นไหมนี่ ปิดให้ดูเลยเห็นไหมครับ ปิดแล้วมืดตึ๊บเลยนะแสงไม่ออกเลยเห็นไหมครับทุกคน อ่าเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งด้วยเห็นโลโก้ Honda ชัดเจนเลยครับข้างบน นี่ครับเปิดรับรับความร้อนแล้วกันเรียกความร้อนนะช่วงนี้ ร้อนจัดๆเลยครับนี่ พร้อมกับตะข่ายนะครับกันแมลงหรือกันอะไรที่มันจะปลิวลงมาในห้องโดยสารตอนที่รถวิ่งนะครับ มาดูกันต่อนะครับในเรื่องของหลังคาด้านบนนะครับตัวเจ็ดที่นั่งจะมีช่องแอร์ให้พร้อมกับ สวิตช์ปรับแรงลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับปรับให้แถวสามและแถวสองนี่ข้อดีของตัวเจ็ดที่นั่งคือมันเย็นโคตรโคตรทั้งคันนะบอกเลย เนี่ยมีทุกตำแหน่งเลยแล้วก็ยังมีไม่พอแถวแถวเบาะแถวสองยังมีช่องแอร์ที่คอนโซลกลางให้อีกเรียกว่าฉ่ำเลยดีกว่านะนี่เจ็ดที่นั่งมันดีตรงเนี้ย นี่ครับระบบไฟเพดานเป็นระบบ touch ครับแตะเปิดแตะปิดนะฮะ ดูนะครับความต่างของไฮบริดกับตัวหนึ่งจุดห้าเทอร์โบ จริงๆตัวไฮบริดน่าจะใส่แอร์มาด้วยไหนๆก็ pattern เดียวกันนะก็อาจจะแหมมันได้มันเย็นฉ่ำๆเหมือนกันเนาะ แต่ก็ยังว่าครับเรื่องของต้นทุนไม่อาจจะ เข้าใครออกใครได้เนาะเขาก็ต้องการลดต้นทุนเพื่อกำไรนะครับ เราก็ได้สิ่งของที่มากมายตัวไฮบริดแล้วอย่าไปคิดมากอ่ามา มาดูกันครับ นี่ตัวไฮบริดครับหลังคาเป็นสีดำเห็นไหม ไฟส่องไปที่เหมือนกันครับระบบ touch เปิด touch ปิดเหมือนกันนะฮะนี่ต่างกันตรงนี้เอง ทุกคนแค่นี้ครับงงไหมฮะจบแล้วคลิป นี่เป็นไงครับ หลังคาก็จุดแตกต่างเข้าที่ผมทำมาทุกคนคงจะอ๋อหรือว่า get แล้วว่าเฮ้ยเออ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบกับตัวไฮบริดต่างกันยังไงนะครับก็คลิปนี้ผมก็เอารถไปคืนเขาแล้วนะครับตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบครับหน้าตารูปทรงเป็นแบบนี้นะครับพร้อมกับล้อแม็กเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับตัวไฮบริดนะครับหน้าตาแล้วก็ล้อแม็กแบบนี้นะครับต่างกันนะครับเอาละครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายกันนะครับทุกคนไปแล้วกับหนึ่ง ตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบและกับตัวไฮบริดนะครับ